กูไม่ได้บ้า กูไม่ได้บ้า กู ไม่ได้บ้า
มีอะไรวะ เออสวัสดีมานั่งดิมาดิเป็นอะไรวะ ขอมาหาครูถึงบ้านเลยไอ้นี่ยาซีแพมด้วยมันเป็นยาตัวใหม่ มันอาจจะช่วยได้เรื่องอาการนอนไม่หลับ ความเครียดวิตกกังวล
เรื่องแค่นี้เองนะพี่เอิร์ธ
ใช่มันเรื่องแค่นี้แหละ
แล้วมันทำไมต้องทำขนาดนี้อ่ะ
ฮัลโหลมึงกูมาอีกแล้วว่ะ
มึงไหวปะเนี่ย กูว่าอาการมึงหนักแล้วว่ะ ไปหาจิตแพทย์ดีกว่าไหม เชื่อกูเถอะ